คุณนันทิยาผ้าคลุมเก้าอี้นวดไฟฟ้าของ เรสเตอคอย รุ่น อาร์ เอ หกสองสอง บี เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตามรูปและก็รุ่นที่ส่งมา อันนี้ตัดเผื่อคลุมเรียบร้อยค่ะ ตัวผ้าเป็นแบบสองชั้นสีเทานะคะ อย่างดีกันแดดกันฝนกันฝุ่น งานเย็บแบบล้มตะเข็บชายด้านล่างก็คือจำยางยืดให้ อันนี้ตัวด้านในจะมีซับช่วยเรื่องของถนอมสีนะคะ ทำสองผืนให้ สังเกตเวลาคลุมด้านหน้าจะมีแล็บตัวสีดำนะคะ อันนี้จะคลุมไว้ฝั่งด้านหน้า แล้วก็ความสูงจะด้านหลัง เดี๋ยวคลุมผิดฝั่งจะไม่พอดี ถ้าเป็นคนอื่นคลุมก็บอกเขาด้วยว่า แล็บตัวสีดำคลุมไว้ฝั่งด้านหน้า งานเรียบร้อย เดี๋ยวจัดส่งวันนี้สองผืน ขอบคุณค่ะ